ช่วงนี้จะมาพูดถึงเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินภาคใต้ พอดีผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกำกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการสร้างนะโรงไฟฟ้าถ่านหินภาคใต้เนี่ยครับ นะก็เลยขออนุญาต เล่าให้ฟังสักเล็กน้อย ในฐานะที่ผมเองก็ไปเห็นอะไรต่างๆมาเนี่ยครับแล้วก็ไปสำรวจข้อมูลมาให้ ทางราชการฟรีๆด้วยนะครับก็เลยขออนุญาตมาคุยในเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะครับ แต่หลายๆท่านเนี่ยมักจะพูดถึงพอเราพูดถึงเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินภาคใต้เนี่ยครับหลายๆท่านเนี่ยจะรู้สึกว่า ไม่น่ามีนะเพราะว่ากลัวมลพิษอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่จริงๆไม่ต้องกลัวหรอกครับ นะเพราะว่าเรามีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ แม่เมาะ นะทุกวันนี้คนก็อยู่กันตรึมนะครับหรือโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ดีกว่านะอยู่ที่ระยองมาบตาพุด ก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมีข้อพิสูจน์ให้แน่นเห็นนะครับดังนั้นถ้าเราจะมีโรงไฟฟ้าอยู่ทางใต้เนี่ยนะครับน่าจะดีเพราะว่าตอนนี้ไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยครับภาคใต้นี่ผลิตที่ภาคอื่นแล้วไปส่งไปให้ภาคใต้ใช้โอ้อย่างนี้นี่ถือว่าไม่แฟร์แม้แต่มาเลเซียเนี่ยครับที่อยู่ในแหลมมาลายูทางใต้เราเนี่ยยังมีโรงไฟฟ้าถ่านหินตั้งหลายโรง นะครับนะแล้วก็เทคโนโลยีเราเนี่ยดีกว่าของเขาด้วยซ้ำไปไม่น่าจะมีปัญหานะแต่มักจะถูกต่อต้านนะวันนี้เนี่ยครับผมก็เลยไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ประเทศของเนียบรัฐบาลฝั่งตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลเนี่ยครับเพื่อที่จะไป ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับนะว่าเรื่องเราควรจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินยังไงบ้างนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูสักเล็กน้อยเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นจดหมายถึงนายกเนี่ยครับให้สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ภาคใต้โดยด่วนที่สุดนะถึงท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับนี่ผมไปมาแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ มี ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยครับนะ1111นะ14ตัวเนี่ยครับแล้วก็มีผมเนี่ยไปยื่นหนังสือนะเนี่ยผมก็ไปยื่นหนังสือเนี่ยครับนะถึงทางราชการนะเพื่อที่จะ ให้นายกเนี่ยพยายามคิดที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินภาคใต้นะครับ การที่เราจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินภาคใต้นั้นเนี่ยครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับนะแต่ว่ามักจะถูกกีดขวางผมมี ตัวเลขมาให้ทุกท่านได้ชมดูนะครับว่าการมีโรงไฟฟ้านั้นดีอย่างไรนะครับ นี่คืออะไรครับนี่คือตัวเลขที่ชี้เห็นว่าสาเหตุการเสียชีวิตนะครับของคนที่ระยองทั่วประเทศและกทมครับ อย่างอันดับที่1เนี่ยนะติดเชื้อและปรสิตเนี่ยนะครับที่ระยองเนี่ยประมาณ38นะครับ ทั่วประเทศ135กทม47แสดงว่าอะไรแสดงว่าติดเชื้ออย่างนี้เนี่ยระยองยังน้อยกว่าทั่วประเทศน้อยกว่ากทม เนื้องอกนะบางคนบอกว่าเนี่ยมันมีมลพิษนะจะเกิดเนื้องอก เนื้องอกเนี่ย ในระยองเนี่ยประมาณ99นะอัตราส่วน99ต่อแสนคนนะครับทั่วประเทศ123ครับและกทม 185.8 ครับ เห็นไหมครับกทมมีเรื่องเนื้องอกมากกว่า เรื่องโรคเลือดนะอวัยวะสร้างเลือดเนี่ยครับความผิดปกติเกี่ยวกับกลไกภูมิคุ้มกันเนี่ยนะ ระยอง 1.1 นะทั่วประเทศ 1.7 กทม 1.9 น้อยกว่าที่อื่นเลยอะระยองเนี่ยครับ นะหรือโรคทางจิตเวชนะก็ 1.3 น้อยกว่าที่อื่นอาจจะกทมจะน้อยกว่าระยองแต่ว่าทั่วประเทศยังมากกว่าระยองเป็นต้นนะครับ โรคความดันโลหิตสูง นะครับระยองก็ มีน้อยกว่าทั่วประเทศแต่จะมากกว่ากทมนิดหน่อยนะครับโรคเกี่ยวทางเดินระบบหายใจบางคนบอกมีมลพิษนะ62ทั่วประเทศ63กรุงเทพ76เห็นไหมกรุงเทพยังมากกว่า นะ โรคเกี่ยวระบบกล้ามเนื้อเนื้อเยื่ออะไรเงี้ยนะครับก็ตกลงระยองเนี่ย มีการเสียชีวิตเพราะเหตุเหล่านี้น้อยกว่า ทั่วประเทศว่างั้นนะครับดังนั้นจะบอกว่าแถวนี้มีมลพิษเพราะว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมหนักในระยอง นะในระยองเนี่ยนะมาบตาพุดอะไรต่างๆเนี่ยครับมีนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยครับหนักอยู่เยอะนะครับมีโรงไฟฟ้าถ่านหินด้วย แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเนี่ยที่ระยองไม่มีปัญหานะครับนะ นี่คือข้อมูลที่ผมค้นพบมาให้ดูเนี่ยครับทีนี้เราดูสถิตินะการป่วยไข้ต่างๆเนี่ยครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะถ้าพูดถึงระยองเนี่ยภาพรวมก็อย่างนึงนะ แล้วว่ากันตามอำเภอเลยนะอย่างที่บ้านฉางขอโทษทีที่มาบตาพุดเนี่ยครับมันอยู่ในเขต นะมันอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับปรากฏว่าโอเค โรคติดเชื้อปรสิตเนี่ยครับพยาธิอะไรพวกนี้นะโรคติดเชื้อพวกนี้เนี่ย อำเภอเมืองจะมากกว่าเพื่อนนะ เนื้องอกผู้อำเภอเมืองก็เยอะนะ 7,300 ต่อประชากรแสนเนี่ยที่ป่วยเนี่ยครับที่อื่นยังน้อยกว่านะครับ อาจจะมีมะเร็งเยอะกว่านะแต่ว่าโรคเกี่ยวกับเลือดนะอันดับหนึ่งอยู่อำเภอบ้านค่ายครับ นะมีถึงอำเภอพัฒนานิคมเขาชะเมาปลวกแดงวังจันทร์แกลงบ้านฉางแล้วก็เมืองเนี่ยอำเมืองเนี่ยก็มี พวกที่ มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดหนักเนี่ยอยู่เยอะนะครับโรค เลือดนะครับน้อยนะแล้วก็ ความแปรปรวนทางจิต 10,000 คนเนี่ยวังจันทร์ 15,000 เยอะกว่าอีกเห็นไหม ความดันโลหิตสูงนะครับ นะถ้ามีมลพิษจริงมันน่ามีความดันโลหิตสูงนะ 55,000 แต่นี่ครับวังจันทร์ 77,000 79,000 80,000 นะครับโรคระบบหายใจเนี่ยไหม 30,000 แต่ว่าที่วังจันทร์ 30,000 41,000 นะแล้วก็ที่บ้านค่าย 32,000 มากกว่าอีกนะครับนะหรือว่าเนี่ยครับปลวกแดง 39,000 มากกว่า 33,000 อีกเห็นไหม แสดงชัดเจนว่าแถวนี้ไม่ได้มีมลภาวะอย่างที่เข้าใจนะเรื่องโรคกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยที่วังจันทร์หรือที่อื่นก็ยังมากกว่าที่ อำเภอเมืองหรือที่มาบตาพุดดังนั้น บอกไม่ได้เลยว่า มาบตาพุดนั้นมีมลภาวะอย่างที่เราเข้าใจนะครับนะอันนี้คือผมเอาตัวเลขจริงๆเนี่ยครับของทางกระทรวงสาธารณสุขมาพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่าตัวเลขที่ทางราชการทาง NGO ต่างๆมาอ้างนั้นเป็นตัวเลขปลอมครับ เนี่ยความจริงแล้วคนป่วยไข้หรือตายเนี่ยเนื่องจากโรคต่างๆเนี่ยน้อยมากนะครับ ที่ระยองยังน้อยกว่ากรุงเทพแล้วก็อำเภอต่างๆเนี่ยครับอำเภอที่มีนิคมตั้งอยู่ก็ไม่ได้หมายว่ามีเชื้อโรคมีโรคต่างๆการเกิดโรคต่างๆมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูที่อยู่อาศัยนะครับนะผมไปหาข้อมูลที่อยู่อาศัยมา ที่อยู่อาศัยเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยปี59นะมีที่อยู่อาศัย 73,000 หน่วยเพิ่มที่เพิ่มขึ้นนะ 5,800 5,001 นี่คือที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับแสดงว่าตลอด5ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีที่อยู่อาศัยสร้างใหม่นะ 33,000 หน่วยครับ รวมมูลค่า 74,000 ล้านนะครับ ถ้าแถวนี้นะ เนี่ยที่อำเภอมาบตา ที่มาบตาพุดระยองเนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามีมลพิษเนี่ยคนจะมาอยู่ไหมบางคนบอกจำเป็นต้องอยู่แหมจะจำเป็นยังต้องอยู่แหละครับเรานั่งรถไปสัก20 โลขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับก็ยังสบายๆนะครับนะไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นแต่การที่อยู่ตรงนี้แสดงว่ามันไม่มีมลภาวะนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นข้อเครื่องยืนยันนะครับ นะแล้วก็ที่ระยองเนี่ยมีโครงการเปิดตัวเนี่ยครับบ้านเดี่ยวอะไรต่างๆเนี่ยครับนะที่เปิดตัวทั้งหลายเนี่ยครับเยอะแยะหมดเลยนะครับ เนี่ยราคาเฉลี่ยก็เยอะแยะหมดเลยเนี่ยครับดูสิครับแผนที่ครับ นี่คือแผนที่ตรงนี้แถวนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆอยู่นี้เลยนะนี่มีท่าเรือน้ำลึกแล้วก็มีโรงงาน ไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยนะครับนะเห็นไหม บ้านจัดสรรโครงการคอนโดเปิดเต็มไปหมดเลยครับ ไม่หวั่น นะไม่หวั่นเลยครับแสดงมันไม่มีถ้ามีใครจะกล้าไปอยู่ล่ะครับไปอยู่ตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอไปอยู่ไกลๆหน่อยไปหน่อยแล้วนั่งรถมาขับรถมาสัก10 โลนะมาทำงานที่มาบตาพุดก็ยังได้ทำไมต้องมาอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ก็เพราะว่ามันไม่มีมลพิษนะครับนะ นี่คือเรื่องที่เราต้องเข้าใจเนี่ยครับนะคือถ้าเกิดว่าแถวนั้นเนี่ยมีมลพิษจริงๆเนี่ยครับเขาไม่อยู่หรอกครับ มันไม่มีมลพิษเขาจึงอยู่ถึงมีบ้านจัดสรรเกิดขึ้นเป็นหมื่นหน่วย ในรอบประมาณสัก5 ปีที่ผ่านมานี่แค่5 ปีนะถ้าเป็น10 ปีเนี่ยโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เพราะแถวนี้เนี่ยเป็นนิคมอุตสาหกรรมมานานแล้วนะครับ นี่มาดูโรงแรมบ้างนี่ผมไปสำรวจเองออกเงินเองเลยนะครับช่วยชาติครับ นะค่าเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆค่าประชุมผมก็ไม่เอานะเนี่ย โรงแรมเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นเนี่ย ใช่ไหมนี่แถวนี้คือนิคมอุตสาหกรรมอยู่นี่นะเนี่ยโรงแรมอยู่แถวนี้ถ้าเกิดลมพัดลมเพไปเนี่ยครับมันน่าจะอยู่ไม่ได้นะไม่มีปัญหาครับนะ เนี่ยโรงแรมตามสถิติเนี่ยครับนะมีอยู่แถวนี้13 แห่งในปี53นะตอนนี้ขึ้นมา29แห่ง นะขึ้นมา2เท่ากว่าครับในเวลาตั้งแต่53ถึง63 10 ปี เห็นไหมเป็นอย่างนี้ นะอย่าได้กลัวอย่าได้หวั่นนะครับไม่มีปัญหานะ ทีนี้เรามาดูเนี่ยมาบตาพุดเห็นไหมครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะที่โรงงานทั้งหลายเนี่ยอยู่แถวนี้กันเต็มหมดเลยครับไม่ต้องกลัวนะ นี่เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับนะประชากรเนี่ย นะประชากรทั่วประเทศเพิ่มขึ้น 0.47% นะกทม 0.67 เยอะกว่ามีแรงดึงดูดนะระยองประชากรเพิ่ม 1.84 อ่ะ มากกว่าทั่วประเทศมากกว่ากรุงเทพอีกเพราะดึงดูดให้คนมาทำงานครับ นะในเทศบาลเมืองระยองนะเพิ่มขึ้น 0.7 ก็ยังเยอะกว่ากรุงเทพเห็นไหม เทศบาลมาบตาพุดที่บอกว่ามีมลภาวะเนี่ยเพิ่มขึ้น 3.49 ต่อปีอ่ะเยอะไหม ต่อปีนะครับต่อปี นะ ลำปางเนี่ยที่เอาลำปางมาดูเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อที่จะเห็นว่า ตรงนั้นมีโรงงานที่มีมลภาวะใช่ไหมครับมีโรงงาน โรงไฟฟ้าถ่านหินแม่เมาะนะที่เขากล่าวหากันแต่ความจริงไม่มีอย่างนั้นครับดูนะลำปางเนี่ยประชากรติดลบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆเนี่ยครับประชากรถูกเมืองใหญ่ๆดูดประชากรไปก็เลยติดลบ แต่ที่แม่เมาะเพิ่มขึ้นนะครับ เทศบาลตำบลแม่เมาะอาจจะติดลบนะครับแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับก็ติดลบนิดหน่อยคือแม้แต่จังหวัดพะเยาแพร่น่านพวกนี้ติดลบทั้งนั้นแหละเพราะว่าถูกดึงดูดโดยเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นตัวเมืองเชียงใหม่ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะครับไม่ใช่ว่าที่แม่เมาะนี่แย่แล้วไม่ใช่นะครับคนยังย้ายเข้าอยู่ในอำเภอเมืองแม่เมาะตั้งเยอะเพียงแต่ที่ตำบลแม่เมาะมันอาจจะไม่มีพื้นที่แล้วก็เลยลดน้อยหายไปอยู่ที่อื่นแทนนี่เป็นเครื่องพิสูจน์ชัดเจนครับว่าไม่มีปัญหานะครับนะไม่มีปัญหา นะเนี่ยผมก็เลยทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยนะครับ นะประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยครับเขา ดูมาแล้วเนี่ยครับนะเขามั่นใจว่า สร้างโรงไฟฟ้าดีแน่นอน สร้างโรงไฟฟ้าดีแน่นอน ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ลงประชามติไปเลยคือถ้าเกิดคนส่วนใหญ่เห็นด้วยจะเอารถเครื่องรถ โรงงาน ไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยนะครับรัฐบาลต้องยอมไม่ใช่ไปฟังแต่ NGO ขนาดชาวบ้านในท้องถิ่นเขายังยอมอ่ะเขายังเอาเพราะเขาอยากจะได้ความเจริญ ใช่ไหมแต่เรากลับไม่ให้เขาอ่ะเรากลัวชาวบ้านเจริญเรากลัวชาวบ้านมีเงินเรากลัวชาวบ้านมีอิสรภาพทางการเงินเรากลัวชาวบ้านมีอิสรภาพทางความคิด จะต่อต้านรัฐบาลเผด็จการหรืออย่างไงนะครับนะเราคงต้องช่วยกันคิดนะครับอะไรก็ตามที่ประชาชนต้องการไม่ค่อยได้นะครับอย่างเช่น เขาก่อนผมพูดให้ฟังเนี่ยครับนะกระเช้าขึ้นภูกระดึง 97% อยากได้ประชาชนไม่ให้ นะเหมืองทองคำนะ80 กว่า 90% เหมือนกันอยากให้สร้าง นะอยากจะให้เปิดเหมืองทองคำประชาชนอยากได้แต่รัฐบาลไม่ให้นะครับหรือเขื่อนแม่วงประชากรก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอยากให้มีการสร้างเขื่อนแม่วงรัฐบาลไม่ทำอย่างนี้เป็นต้นนะนี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับก็เลยขออนุญาตเอามาให้ดูผมยื่นหนังสือท่านนายกเนี่ยคงไม่ถึงแล้วครับแต่ว่ายื่นตามกระบวนการไปแต่อย่างน้อยนะอย่างน้อยเนี่ยก็พยายามที่จะให้ประชาชนได้รู้นะครับว่าคือสิ่งที่นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการโรงไฟฟ้าเนี่ยครับทั้งโรงชาวบ้านทั้งที่ เทพาสงขลานะครับอำเภอเทพาสงขลาแล้วก็อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เนี่ยอยากจะให้ลงประชามติเพราะมั่นใจว่าผ่านแน่นอนประชาชนส่วนใหญ่ต้องการโรงไฟฟ้าแน่นอนแต่ เรากลับพยายามที่จะไม่สร้างเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะครับ ก็เลยขออนุญาตฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยที่เป็นจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีในกรณีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ